อย่าว่าอย่างนั้น สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับ ผมพบกับเราในช่องพลายทองคำ วันนี้อาจจะมาในช่วงมืดๆหน่อยนะ FC จะมาทำอะไร เพิ่งลงจากรถมานะครับ แต่ว่าเรามีภารกิจเร่งด่วน
ไปมันจะไปต่อยมวยเลย
มีภารกิจเร่งด่วนจะต้องทำไว้ถ้าไม่ทำมันไม่เสร็จนะ
มันเป็นท่า มันเป็นท่าประจำของพ่อแล้ว
จริงบอก
ไม่ได้ทำมันอยู่ไม่ได้
โอ้ขอโทษครับพี่ทองก็เพิ่งจะลงจากรถเองอาบน้ำให้ใหม่ขัดหน้ามายัง
เออ ขาวโบ๊ะเลยหน้าพี่ทอง
จั่วเลย นะครับผมขอจั่วเลยจะมาทำอะไรเดี๋ยวจะมาขอแนะนำครับ
จะมา
ช่างประจำเราครับผม ต้องงานเข้าครับงานเข้าอีกแล้ว
<laughs>
FC อย่างนี้ต้อง FC ต้องตกแบบว่าต้องมีรางวัลให้แล้วนะ
งานเข้าอะไรนะ มีพวงมาลัย
ปิด
แล้ว
พวงมาลัย
หรือยังปิดหรือยัง
มีติดพวงมาลัยแล้ว FC จะมาจัดลายกลางคืนเลยพรุ่งนี้เราไปแห่แต่เช้า
เอาผักชีไปหั่นไว้หน่อย
เพราะพรุ่งนี้งานเช้าเนาะ
ท้องมา ท้องมาทิพย์เลย
งานเช้าเราก็เลยต้องจัดไว้ตั้งแต่ตอนคืนนะคะ
ต้องจัดไป จะเอาโทรศัพท์ออกก่อน
ยัง
แต่งานนี้อะไรนะทาด้วยสีเนาะ
อันนี้จะใช้สีน้ำนะครับ FC ไม่ได้ใช้ขมิ้นกับปูนเหมือนเดิม
ค่ะเราก็เลยจัดไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนได้นะคะ
เราเลยจะจัดไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ
โอ้ลงมือแล้วพี่ทองนิ่งๆนะครับ
เบิ้งดีแล้วบอกลูกพี่ เบิ้งดีแล้วบอ
<laughs>
เบิ้งดีๆเด้อเขาว่าเอาไล่นี่นะ ว่าจะพาคนเน้นมาอีกทีดี
จอยเอาทิชชู่มาไว้ให้พี่เขาหน่อย
เอานี่
ไปบนห้องแล้ว
จะได้เอา
เอาทิชชู่ทำไม
จากแล้ว
ทำประนัดมาให้เลย เดี๋ยวผม จะเป็นคนให้กำลังใจนะ FC
วันนี้เป็น
พี่แคทบอกว่าอยากจะมานั่งดูคอนเทนต์แบบจัดลาย สักวันหนึ่ง
ให้พี่ทองใช่ไหม
อ้าวเฮ้ย ฮะ
<laughs>
โอ้ เขาบอกเลยว่า
ทองพี่ทองใจเย็น
โอ้หมาสองตัวนี้เกะกะจริงเลย เดินไปไปเป็นมาอยู่ได้
โอ้โหนี่แค่
ทอง
อะไรนะ
นี่แค่มองนะครับผมแค่มอง
นี่แค่เพิ่งลงมือนะเนี่ย
ครับอันนี้เขาก็ทำเป็นแล้ว
<laughs>
แต่ถ้าให้ผมทำท้องเอ้า
เขาระดับฝีมือ
บอก
โหแบบวาดลงรวดเดียวได้เลยถ้าพ่อนี้ต้องกี่รอบ
พ่อมันต้องมีแบบว่า ถ้าแม้ก็ต้องใช้แบบ ดินสอหรือช็อก ลงก่อน แล้วค่อยตามรอยครับงั้นไม่ได้ครับ
เพราะว่า อันนี้ใช้สีเลยนะคะถ้าผิดมานี่แก้ยากนะคะ
แล้วมันจะล้างออกไหมช่าง
ล้างออก
เอาอะไรล้างออกครับ
อะไร
ฮะ จะไล่
แรงแรง
ขาดออกเลย
เราเรื่องบน
เดี๋ยวรอเบอร์
ดิ่งครั้งนะ
มาบลู
ดิ่งโลเฮ้ยปลายเพื่ออันแรกวันที่นี่
เออจะเสร็จก่อนฝนตกไหม
ฝนก็จะตกครับแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนถ้าฝนตกก็ต้องย้าย
นี่ให้พี่
ย้ายเป็น
ไปตรง
ทองอยู่
อะไรไฟไม่มี
ให้พี่ทองอยู่นี่
ย้ายตรงรถปิกอัพ
ต้องเอารถออกใช่ไหม
เข้านี้ไม่ได้บ่
ไหน เอาเข้านี้ไล่ดูอะติดนี่
ไม่รถปิอัพโอ๊ รถอัพไปไว้ช่องนั้น
ตอนนี้เราต้องเตรียมหาที่เผื่อนะครับกลัวฝนตกนะคะแม่ FC เพราะว่าตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วฟ้าเริ่มมืดดูท้องฟ้า
ฟ้าจะไม่มืดได้ยังไงก็กลางคืน
ไม่ใช่ไม่มีดาวไงหมายถึง
เมื่อกี้ดาวมันอยู่หายแล้วบ่
หายแล้ว อะไรนะอีเกิ้งก็หายแล้ว เขาเรียกอะไรพระจันทร์เออนั่นแหละ
จัน เราใช้จุด
เราโอเค
แม่ลาวเนาะ
นักแม่ยินดีหน่อย
ตัวเอง เขมรตี
อันนั้นเด้กระเปงเจ้ามันก็อยู่โกงอยู่ด้วยกัน
นั่นเอง
เอาขวดมาตัด
โอ้เดี๋ยวพ่อจะลงมือแล้วเอา อดใจไม่ไหวแล้วจะช่วยพี่เทนลงมือแล้วตอนนี้
ไปช่วยกันครับ
<laughs> เพราะว่าฝนก็จะตกนะคะ
ยังไม่เสร็จง่ายฝนก็จะมาแล้วลงมาท้องเถอะเยอะ อยู่นิ่งๆอย่ากระดุกดิก
เดี๋ยวเรามารอดูนะพ่อพจน์จะช่วยพี่เทนทำอะไรนะคะแม่
อย่ากระดุกดิกอย่ากระดุกดิก
FC ขึ้นไปขี่พี่ทองให้นิ่งๆเฉยๆบอก
เอาที่บอกว่านะ
ดู สินใหญ่สินใหญ่สินใหญ่วาดรอแล้ว <laughs> วางอะไรโอ้ลมแรงมาก ดูพ่อ จะจำลายตัวเองวาดได้ไหมน่ะวาดไว้ขนาดนั้นน่ะ <laughs> วาดจนเสร็จแล้วจะจำลายตัวเองวาดได้ไหมน่ะ <laughs>
ปะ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 
ตอนนี้ก็จัดลายได้
โอ้ยโอ้ย
ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะแม่ FC
โอ้ย
ดูพ่อพจน์ ลงสีแดงลงสีขาวหายหมดแล้วนั่น
ฮะ
กินสีขาวเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วนั่น
อย่าวางฉัน
<laughs> ตอนนี้ต้องใช้สมาธิมากเลยนะคะแม่ FC
เอ๊ะ
ดูหน้าพี่ทอง วันนี้เราใช้สีนะคะ
เป็นได้อาทิตย์
จัดสีขาวสีแดงนะคะ
มันจะแค้นมันทุบหลังไปโรงพยาบาลบ่
เป็นสีน้ำนะคะแม่ FC
คนคิดฮอดโอ้ ต้องมีละ60 ล้านคนนี่ต้องมีคนคิดฮอดไปจะคนแน่ละเอ้า
พี่ทอง พือหูลายสวยมากเลยลายพี่ทองสวยมาก
แม่นลูกพี่บ่ โอ้จัดไปอยูู่ผมมีคนหยอกเลยเขาว่าที่
ด ตอนนี้ใส่สีแดงไปเสร็จแล้วนะคะ สวยสวยพี่ทองสวย หล่อมากครับหล่อมาก
ยังเยอะ
เติมสีแดงเข้าไปพี่ทอง สวยมากเลยพี่ทอง
เย้
หัวใจปลายงวงด้วยนะคะแม่แม่ FC แม่แจงกับพี่แคทชอบปลายงวงรูปหัวใจนะคะ ก็ค่อยๆเติมสีไปเรื่อยๆนะคะแม่แม่ FC แต่ลายสวยมาก สงสัยพี่ทองยืนหลับแล้วมั้งน่ะ นิ่งเชียว โอ้ยังไม่หลับยังไม่หลับกระพือหูอยู่ ยอดสุดยอด
ก็เจอดีว่ะ ฮ่าฮ่า
ถอยถอยถอยไปแล้ว
ตอนนี้ก็ลงสีเขียวแล้วนะคะ
อ๋อ
ทองอยู่เฉย
เฮ็ด เฮ็ด
ฮะ
จับง่าเบิ่งสิ เฮ็ด จับมา ไม่สุดรวมเลยหรอ
เดี๋ยวเป็นยังว่าไม่อยู่เกี่ยวเนาะข่อยซื้อ เอ้ยจะเอาข่อยไป
น่าจะเคี้ยวจมนี่บ่ลูกพี่
เที่ยงเลยบ่
พร้อมได้บ่
เออมันโคกี่ จับบางที
โอ้ยขอบสุดเลยบ่
เออ สุดเออไปสุดเออจะจับมาบนที
บัดนี้นะ
เออ
แล้วแกสาวต่อเถิน
เออ อันนั้นคือห้าตะเบือเอตามที
ไป
ดู แพนด้านั่งมองทาสี ด้า
ติดบุญนทกไปเยอะว่าไปดีได้ข้าเขาไปตีมวยเลยดิ
ที่มันก็ได้
อ่า
ตีกับไฟอะไรต้องข่อยตีมวยเนาะ
ดูทอง
แน่แน่
จะเสร็จแล้วแต่เย็นๆ
เลยอยากตีมวยข้าจะไปแก้เกม
เพราะว่า
เอ๊ะ
เดี๋ยวซื้อเรียบไป
การว่า ตัดในเขาเออเอาว่าต้องตัดในเอาตัวนั้นเขียนให้งามกันนั่นน่ะ
ไป
นั่นต้องเขียนอยู่นะ เอาไปตัดในเขาที่เขาตัวนั้นเขียนอยู่เขียนกันแหละ มีหอดสองสีสองเส้นเลย จากแดงเรียนแล้วมาใส่เขียวเลยเออ
อยากโดดเด่นมันต้องแตกต่างเพชร
ไม่ IFC เลย
อาทอง
ยังไม่ทันได้กินข้าวเลย เลยออกมาแล้ว
เดี๋ยวเอา เขียนเนี่ยรอบหลังเขามึงอะ โอ้ยังเจ้า
ตอนนี้ลายก็จะเสร็จแล้วนะคะ
เป็นยังไงครับ
เอา
ทอมสวยไหม
สวยค่ะ
ถามแม่หน่อยถามแม่หน่อยดูสิ
นายแม่ออกมานี่สิจะถามหน่อย
แม่หน่อยเป็นคนตัดสินใจ
เป็นยังไงบ้างคะลายวันนี้
สวยค่ะสวย ว่าลงสีได้สวยด้วย
ย่องไผ่นี่
ย่องย่องคนอยู่ข้างเทิงค่ะ
ไปก่อน
โอ้สวยมากเลยพี่ทองรอรอรอ
ผมเทมากเลยครับงานนี้
บ่ย่องเพิ่นเพิ่นสิมาวาดให้บ่มือหลัง
วาดให้คือเก่า
ทันว่าง
ว่าแต่มีแนวหล่อเนาะ
ย้อนแนวอันรอเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่าเลือดเพิ่นลงอันนี้แล้ว
จะรู้สึกจะมาจับมวยอะไร
โอ้
เดี๋ยวจะมาตีมทางคุณแน่ทางผีมันเร็วๆไหม
ขอบในขอบในแดงขอบใน
เป็นยังไงคะแม่ FC ลายวันนี้
เขียวอะไร บ่ขอบในแดง
ไหนไหน
ฮะ
ทองเอางวงลงหน่อยพี่ทองหัวใจ
แดงเลยใช่ไหม พอเป็นเส้น
นี่
ไปงวงอ่ะ
เอานั่น
เอาลงดีๆเอามือลงดี
หัวใจไปงวงเสร็จแล้ว มองเห็นสีเขียวหรือเปล่า สีเขียวสงสัยต้องดูกลางวันนะ
มองไม่เห็นสีเขียวหรอกมืดแล้ว
ไปงวงก็รู้
ต้องรอพรุ่งนี้ถ้าจะเห็นสีเขียวนะคะ
มันก็เห็นแล้วทำไมจะไม่เห็น
ไปงวงมันมองไม่เห็นดิ
ๆเอาลงเอาลงเอามือมันลงอย่าให้มันงอ
เห็นไหมท้อง
เออ
มองเห็นไหม
ไหนเพิ่ง
มันไม่เห็นแล้ว
นั่นไงสีเขียว
เห็นแต่สีเขียวข้างล่างสุดเลย
ก็บังไงไม่มีไฟ
แค่นี้ก็เด็ดแล้ว
ยอดมาก
สุดแล้ว สุดแล้วครับ FC โอ้ตอนนี้ก็ดึกแล้ว
ก็อย่าลืม ฝากติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะ รักพี่ทองน้อยๆแต่ขอให้รักนะ ฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมใจพ่อแม่ FC ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้คือมาโชว์หุ่นไว้ครับสวัสดี